ธุรกิจไหนที่อยู่รอดโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยผมว่าจะเติบโตอย่างแข็งแรง ปีนี้เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็น all time high ของของในส่วนของกำไรของเราครับพูดถึงนโยบายแล้วนะฮะ
อืม
การทำธุรกิจที่ปรึกษาเนี่ยแน่นอนว่าเรายังทำเป็นหลักอยู่ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
อืม
diversify ตัวเองแล้วกันนะฮะว่าไปทำงานในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่อง
อืม ธุรกิจเกี่ยวเนื่องครับ
เอ่อที่เรามองเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่อง เพราะว่า
อืม
เราก็อยากจะทำให้ TEAMG เนี่ยมีรายได้ที่มันเป็น
ครับ
ที่นักลงทุนอยากเห็นแล้วก็เราก็อยากเห็นด้วยเหมือนกันนะก็คือที่เราเรียกว่าเป็น
อืมอืม
recurring income นะฮะว่า
อืม
มันจะมันจะมาในรูปแบบไหนได้บ้าง ซึ่งที่ผ่านมาเราก็พยายามเข้าไปในธุรกิจที่เราคิดว่า
อืม
เรามีความชำนาญ
อืม
ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานสัมปทานที่เรียกว่าเป็นสัมปทานเรื่องการบำบัดน้ำเสียนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็การสัมปทานในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องงานประปานะฮะ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่เราทำอยู่แล้วเราก็ได้รับเพิ่งได้รับ award มาก็คือในส่วนที่เป็นงานเขาเรียกว่างาน District Cooling นะฮะก็คือ
อืม
เป็นงานสัมปทานเหมือนกับ supply น้ำเย็น
ครับ
ครับให้กับให้กับทางสำนักทรัพย์สินจุฬานะครับก็คือเราไปร่วมกับ
อืม อืมครับ
บี ซี พี จี กับ Keppel Keppel นี่เขาทำ District Cooling ให้กับในส่วนของของสนามบินชางงีที่สิงคโปร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขามีประสบการณ์ตรงนี้ถ้าเกิดเรามองมูลค่าที่มันจะเกิดขึ้นแล้วนะก็เขาก็ตีมูลค่ากันก็ผมว่าน่าจะน่าจะประมาณสัก
อืม
เจ็ดพัน
เจ็ดพันล้าน
ทั้งหมดทั้งหมดก็คือ เจ็ดพัน ล้าน พูดถึงเฉพาะ District Cooling นี่นะ
อ่า อืมอืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าโครงการแบบนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ลงทุนอีก มันก็เหมือนกับเป็นการสร้าง recurring income ให้กับเราห้าปีหลังจากนี้เราก็คิดว่าอยากจะอยากจะมองเห็นว่าตัว recurring income ของเราเนี่ยอยากจะมองเห็นสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ใช่ครับคืออาจจะเป็นปีอาจอาจจะภายในห้าปีเราอาจจะมองเห็นในปีที่ห้าอะไรเงี้ยนะก็คือ
อืม ของรายได้รวมอ่า อืมอืมอืม
คือโครงการที่เรามองอยู่ตอนนี้ก็คือมันก็จะมีโครงการอื่นที่เราติดตามด้วยคือไม่ใช่แค่ลงทุนในโครงการที่เป็นสัมปทานนะอาจจะเห็น เอ็ม แอนด์ เอ กับบริษัทอื่นอะไรเงี้ยหรือไปลงทุนในบริษัทอื่นอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือ
อ่าอ่า อืม
เราก็พยายามเอ่อเหมือนกับ diversify ตัวเองว่าถ้าเกิดบอกว่าเอ่อจะเหมือนกับจะกลายเป็น holding ไหมคือตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะบอกแบบนั้นได้นะฮะแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่
อืมอืม รายได้มันเห็นชัดๆนะเออ
ที่รายได้ของทางทางทางด้านทางด้าน related business เนี่ยมันมันมากผมว่าอย่างนั้นมันก็คงต้องกลายเป็น holding ไปอะไร ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงเรื่องรายได้นะฮะรายได้นี่เราเราคิดว่าเราก็ พยายามที่จะ maintain ไว้ให้มันรายได้เท่ากับ ใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือว่าเท่ากับปีที่แล้วให้ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าเรามีการ บริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
ในการบริหารเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ คิว สอง คือจริงๆเราทำมาตั้งแต่
อืม
ต้นปีแล้วนะฮะก็เห็นผลตอน คิว สอง ใช่ไหม คิว สาม คิว สี่ เราก็ทำต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราบริหารได้ได้ลีนแล้วก็คือได้ดีได้ดีมากแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลบรรทัดสุดท้ายของเราก็คือกำไร ก็จะสูง กว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็น เป็นกำไรเป็น all time high หรือเปล่าก็ถ้าเกิดปีที่แล้วมันสูงกว่าปีที่มันผ่านมาก็ปีนี้เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็น all time high ของของในส่วนของกำไรของเราครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึง backlog ก่อนนะ backlog ของเราก็ตอนนี้ก็อยู่ที่
Backlog ของเรา
ประมาณสาม สามพัน ประมาณประมาณนะฮะ สามพันห้าร้อย
อืม
สามพันห้าร้อย ล้านครับ backlog เราเพราะนั้นก็ในส่วนของ
อืมครับ
backlog นี้ก็จะมีการทยอยรับรู้ รายได้ก็เราคิดว่าแล้วแต่โครงการสั้นโครงการยาวโดยเฉลี่ยแล้วก็ backlog พวกนี้ก็ประมาณ สามสี่ ปีนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องหามาเติมแต่ว่าโครงการที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะมีโครงการที่เราติดตามอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ คือในในในกรุงเทพเราก็คงพอจะได้ยินเรื่องอุโมงค์ยักษ์อะไรพวกนี้ที่ระบายน้ำโครงการ
อาใช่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 
อุโมงค์ส่งน้ำของการประปานครหลวงอันนี้ก็จะมีอันนี้เราก็ติดตามเพื่อที่จะเข้าไป อย่างน้อยคือให้บริการในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าควบคุมงานก่อสร้างด้วยนะครับ
อืม ครับ
โครงการอื่นๆที่ขนาดใหญ่ก็อย่างเช่นโครงการที่ ของ สนามบินอุตภเปาใช่ไหมที่เขาได้ผู้รับสัมปทานไปแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องหา
อืม ใช่ ที่ปรึกษาไปเนาะ
ที่ปรึกษาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามโครงการพวกนั้นอยู่ซึ่งโครงการพวกนี้เราก็คิดว่า
อืม
น่าจะเกิดภายในปีนี้หรือว่าอย่างอย่างช้าสุดก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณสัก คิว หนึ่ง คิว สอง ของปีหน้าในส่วนของงานต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้ว งานต่างประเทศถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเราดูนักลงทุนไทยนะฮะ
อืม
ดูนักลงทุนไทยที่อาจจะ ก็ส่วนใหญ่นักลงทุนไทยก็เป็นบริษัทในตลาดเราก็พยายามติดตามนักลงทุนไทย
ครับครับ
ที่ที่จะไปลงทุนที่นู่นนะเพราะว่า
อืม ครับ
เราก็ถือว่าถ้านักลงทุนไทยไปลงทุนแล้วนะก็คือความหมายคือว่า มันก็โครงการนั้นมันมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเกิดขึ้นจริง
อืมอืมอืม
ใช่ไหม เราพอเราติดตามไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโครงการที่นักลงทุนไทยที่จะ ไปลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นโครงการขนาดใหญ่เหมือนกัน อย่างเช่นโครงการที่เราก็อาจจะเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำที่ขนาดใหญ่ตามแม่น้ำโขงอะไรเงี้ยเอกชนรายใหญ่ที่เขาจะไปลงทุนคือเราก็ไป ไปให้บริการเขาอยู่แล้วในโครงการที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้น
เขาอยู่แล้ว อาครับอืมๆ
ก็คิดว่าเราน่าจะได้รับโอกาส